สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะนุ้ยขอพาทุกคนมาแปลงที่ดินนะคะ เป็นแปลงใหม่นะคะ ที่นุ้ยจะขอมานำเสนอกันนะคะ เนื้อที่ดินนะคะทั้งหมด 100 ตารางวา เป็นที่ดินสวนนะคะ ในสวนในที่ดินเนี่ยก็จะมีเป็นสวนกล้วยเต็มแปลงเลยนะคะ มีกระท่อมด้วยนะคะ ที่ดินนะคะอยู่ในตำบลพลับพลาไชย อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ เข้าจากถนนหลักมาเพียงประมาณ น่าจะประมาณ 2 กิโลนะคะ 2 กิโลได้นะคะ ที่ดินเหมาะแก่การปลูกอยู่อาศัยนะคะ หรือว่าจะทำเป็นสวนเกษตรได้นะคะ 100 ตารางวาในที่ดินนะคะ นี่ค่ะคือแปลงนี้เลยในที่ดินก็คือจะมีสวนกล้วยเลยนะคะ คือเขาทำเอาไว้เขาปลูกเอาไว้แบบเต็มแปลงเลยนะคะ แล้วก็มีรั้วให้หมดแล้วนะคะ ทั้งหมดล้อมรอบเลยนะคะ เนื้อที่ 100 ตารางวา นี่ขอเสนอขายอยู่ในราคา 250,000 บาทนะคะ ราคา 250,000 บาทนะคะ รวมค่าโอน ค่าภาษีเรียบร้อยแล้วโฉนดครุฑแดงพร้อมโอนนะคะ อากาศดี น้ำไม่ท่วม บรรยากาศคือแบบออกแนวลูกทุ่งลูกทุ่งเลยนะ เหมาะตอบโจทย์สำหรับ ลูกค้าที่ต้องการอยู่อาศัยตอนยามเกษียณหรือว่ามาพักผ่อนตากอากาศอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอาบ้านมาลงได้เลยนะคะเนี่ยบ้านเอาบ้านมาลงหรือจะปลูกบ้านได้เลยนะคะ พื้นที่เนี่ยเขาปรับระดับไว้ให้เรียบร้อยแล้วไม่ต้องทำอะไรเลยนะ สามารถลงบ้านได้เลยนะคะ ราคานะคะ 100 ตารางวา 250,000 บาทนะ ใครสนใจโทรมาคุยสอบถามได้นะคะ หรือจะ add ไลน์ขอ location อยากจะมาดูเองก่อนก็ได้นะคะ หรือโทรมาที่เบอร์ 099-349-3338 นะคะ ที่สวยมากอากาศดีอะแล้วก็ร่มรื่นเลยนุ้ยเข้าไปถ่ายตอนเย็นคือแบบ มันเหมาะสำหรับการปลูกอยู่อาศัยอะนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็โทรมาคุยกันได้ขอคนที่สนใจจริงๆนะ เข้ามาโทรคุยกันได้แล้วก็ add ไลน์ขอ location ได้นะคะสำหรับวันนี้นุ้ยขอขอบคุณสำหรับการติดตามทุกช่องทางด้วยนะคะ ยังไงนุ้ยขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นุ้ยด้วยนะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ